มันสิบ่จิกบ่ มันสิบ่จิกปุ้ยบ่อ้าย โอ้ย อีพ่ออีแม่ ทำท่ามาหาห่าน ห่านก็หนีแล้ว ห่านหนีปุ้ยไปแล้ว ไปแล้ว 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 นั่น ลงน้ำไปแล้วพี่น้อง น่ารักมากเลย น้องห่านย้านปุ้ยพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ห่านน้อย สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่ปุ้ยมาเที่ยว ไอ้ฉะเชิงเทราบ่ ไว้นี่มาเห็นฝูงห่านพี่น้อง แต่โดนแล้ว แต่น้อยๆ แหมพี่น้อง อันครอบครัวแม่ปุ้ยเพิ่นก็เลี้ยงห่าน มีแม่ปุ้ยนี่ล่ะห่อข้าวไปโรงเรียน ได้ไข่ห่านไปแหมพี่น้อง สูนให้พ่อกับแม่ว่าเป็นหยังฉันคือได้ไข่ห่านไปโรงเรียน หน่วยใหญ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ไว้นี่ พอจนอายุเฒ่าแล้วมาพ้อห่านอีกก็คิดฮอดเลย มันย้านปุ้ย มันหนีปุ้ยแหมพี่น้อง เธอจะกลัวฉันทำไม ไปแล้วพี่น้อง แตกฝูงหนีปุ้ยไปแล้ว หนีปุ้ยไปแล้ว ตัวสีขาวก็งามๆ พี่น้อง ตัวสีขาวสองตัว สวยมากเลยอ่ะ ข้างนอกอันริมคาเฟ่ก็สิเป็นไร่นาสวนผสมเด้อพี่น้อง มีทุ่งนา เขาเจ้าก็สิเฮ็ดข้าวนาปังล่ะเนาะ นี่ มะนาวไร้เมล็ดก็มีนะคะ มะนาวไร้เมล็ด ลูกสิใหญ่ๆ แน่ ไปแล้วพี่น้อง มันหนีปุ้ยไปพูนพูนแล้ว เธอจะกลัวฉันทำไม คาเฟ่เขาเจ้าเพิ่งเปิดพี่น้อง ตรงกลางนั่นก็สิเป็นรูปหัวใจ เป็นบัวแดงค่ะ ถ้าบัวแดงเต็มหมดก็สิงามพี่น้อง อันนี้เพิ่นบอกว่าเข้ามาโลด เข้ามาโลด เข้ามาถ่ายว่าซั่น มะละกอค่ะมะละกอแขกดำนะคะ มาเที่ยวที่ นครนายกพี่น้อง คาเฟ่เพิ่นชื่อว่าคาเฟ่อีหยังเนาะเดี๋ยวแม่ปุ้ยสิแปะลิงก์ให้เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวจะให้ไปดูบนคาเฟ่เขาเนาะ ตรงหน้าพี่น้อง ถ้าที่แม่ปุ้ยติดริมถนนจังซี่แม่ปุ้ยก็อยากเฮ็ดคาเฟ่คือกัน เขาเจ้าก็กำลังก่อสร้าง โน่นน่ะเสียงเพิ่นฮ้องวิกเอกอีกเอกอีกเอกอยู่ แต่ไปแตะกี้มีแต่เรือนแม่ปุ้ยเด้พี่น้องอยู่บ้านนอกอะเลี้ยงห่านเพราะว่ามันก็ราคาแพงอยู่เนาะ อันนี้ดอกกระดุมนะทุกคนนี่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  มันทันได้มีดอกหลาย เขาก็มีเป็ดน้ำไว้ห่าน <laughs> โอ้ย ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็นำเอาไปเป็นไอเดียสร้างบ้านนั่นจัดสวนให้อันบ้านเจ้าของเด้อพี่น้อง น่ารักน่ารัก ใบชะพูใบชะพู นี่อยู่ติดถนน ถนนนี่หยังน้อ อันละ BC The Cafe พี่น้อง ปักหมุดมาก็สิเห็นอยู่ล่ะ BC The Cafe ภาพรวมก็สิเป็นจั่งซี้ แต่ข้างบนน่ะกับข้าวอ่ะก็จะปีกินของกินเล่นนะพี่น้อง นี่เป็นฝ้ายผักขมอบชีส แล้วก็ไส้กรอกอันนั้นเขาแซ่บพี่น้อง ช็อกโกแลตโอริโออ่ะแม่พี่น้องแซ่บ ด้านหน้าก็สิเป็นแบบมีหม้องนั่งพี่น้องเย็นสบายใครๆที่ผ่านมาก็แวะมาพัก
แม่นี่ไงมันแกะแผ่นฟิล์มได้
เอาเหรอทำไมแม่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะเฉยชะมัด เฮ้ย มีให้กางเต็นท์ด้วยนะคะ ส่วนกางเต็นท์กับกิ๊บเก๋น่ารักนะคะ คาเฟ่ BC The Cafe พี่น้อง ติดถนน นี่ล่ะที่มา นครนายกนี่แหละ ไม่ใช่สิไม่ใช่นครนายกที่นี่คือที่ไหนอะ เบลที่นี่คือที่ไหนอะ เส้นซะเชิงเทราไหมพี่น้อง <laughs> <laughs> นี่คันบัวเต็มมันก็สิดอกงาม นี่จ้ะ มองขึ้นไปข้างบนก็อุ้ย ก่อนอื่นเราก็ต้องกดปุ่มนะคะ อันนี้ open เปิด close ปิดเท่ากับเปิดเด้อพี่น้อง นี่ ขึ้นไปขึ้นไปก็สิ feel แบบว่าเฮาขี่รถตั้งแต่สมัยแต่กี้ล่ะพี่น้อง แอร์เย็นเฉียบ ไปเดี๋ยวลงมาก็สิปิดพี่น้อง โอ้